วิธีเปลี่ยนภาษา Netflix บนมือถือแบบง่ายๆนะครับ ให้เป็นภาษาที่ถนัดต่อการใช้งานนะครับ และเราสามารถเปลี่ยนภาษา เสียง และคำบรรยายในหนัง หรือว่าซีรีส์ Netflix ได้นะครับ มาดูขั้นตอนแบบง่ายๆ พร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้า Netflix เข้ามาแล้วมากดโปรไฟล์ทางด้านขวาล่าง ต่อไปให้กดไปที่ขีด3ขีดทางด้านขวาบน และกดไอคอนรูปดินสอตรงนี้ จากนั้นให้กดไปที่โปรไฟล์ Netflix ของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดไปที่ไอคอนเปลี่ยนภาษากดไปที่เมนูนี้เลยครับ จากนั้นก็เลือกภาษาที่เราถนัดต่อการใช้งานได้เลยครับ หรือว่าจะเลือกภาษาอื่น เพื่อที่เราจะค้นหาซีรีส์ที่ค้นหาไม่เจอได้นะครับจากตัวอย่างนะครับ ผมเลือกเป็นภาษาไทยแล้วกัน เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้กดย้อนกลับในหน้านี้ จากนั้นให้กด Restart App โอเคครับ รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ภาษาการใช้งานต่างๆ ในแอป Netflix นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นภาษาที่เราได้เลือกไว้แบบนี้เลยนะครับ และเรานะครับยังสามารถเปลี่ยนภาษาในส่วนของเสียงและคำบรรยายในหนังหรือว่าซีรีส์ได้นะครับ ให้กดตามนี้ได้เลยครับ กดเข้าไปที่จัดการโปรไฟล์ กดเลือกโปรไฟล์ของเราครับ เสร็จแล้วมากดภาษาสำหรับเสียงและคำบรรยาย จากนั้นเราก็เลือกภาษาที่ต้องการจากหน้านี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ถ้าเราไม่อยากไปเปลี่ยนในวิดีโอเนาะก็สามารถมาปรับจากตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือขั้นตอนง่ายๆ ในการเปลี่ยนภาษา Netflix ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ